นี่ครับวันนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคนะครับในการเด็ดดอกแคยังไงให้เขาแทงยอดออกใหม่ ไวๆนะครับ แล้วก็ ดอกแคเราก็จะดกเต็มต้นนะครับ วิธีการนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ เวลาเด็ดนะครับ ก็จะเด็ดดอกออกไปเลยนะครับ แต่ เคล็ดลับนะครับ มาดูกันนะครับว่าเด็ดยังไงให้ ดอกแคเรานะครับ ออกดอกดกเต็มต้นนะครับ นี่ครับวิธีการเด็ดนะครับ ก็ปกติเราก็จะเด็ดตรงนี้ออกครับ แต่ว่า นี่ครับ เห็นใบเขาไหมครับ ก้านใบนะครับ เราก็จะเด็ดมาพร้อมก้านนะครับ ตรงที่ ขั้วของดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เด็ดก้านใบออกมาด้วยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อเราเด็ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงดอกออกมาใหม่นะครับ ตรงที่เราเด็ดก้านออกไปนะครับ ก็ แล้วก็ทิ้งก้านไปนะครับ ก็เอาแต่ดอกนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาเสนอนะครับ ที่หลายๆท่าน เวลาเด็ดดอกแคแล้วดอกแค ก็ไม่ค่อยออกดอกนะครับ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ